สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง HR Developer ค่ะ การเขียนโปรแกรมใช้งานเองนะคะ ซีรีส์นี้เราจะทำในเรื่องของระบบการขาย ซึ่งเราใช้ Access เป็นเครื่องมือในการทำนะคะ อี พี อี พี นี้จะเป็น อี พี แรก เป็นเรื่องของการออกแบบฐานข้อมูลนะคะ ถ้าใครสนใจก็ไปตาม ตามไปชมกันเลยค่ะ อ่าของเราเป็นการออกแบบฐานข้อมูลใช่ไหมคะ อันนี้เราก็อาจจะเป็นทฤษฎีนิดนึง แต่อาจจะเล่าเป็นคร่าวๆนะคะ ก็คือเราจะทำอ่าเราจะทำระบบขายนะคะอ่าระบบขายของเรานะคะ เราจะมีบุคคลภายนอกที่มาติดต่อกับระบบเรา มีลูกค้า แล้วก็ผู้จำหน่ายนะคะ โดยลูกค้าก็จะเป็นคนที่มาซื้อสินค้ากับเรา แล้วก็ผู้จำหน่ายก็คือคนที่เราไปซื้อสินค้ากับเขานั่นเองนะคะอ่าเราติดต่อแค่สอง บุคคลภายนอกแค่สองคนนะคะ แล้วก็กิจกรรมของเราจะมีแค่กิจกรรมขาย แล้วก็กิจกรรมซื้อนะคะอ่ามีหนึ่งกิจกรรมขาย สองมีกิจกรรมซื้อโดยที่ลูกค้าก็จะซื้อสินค้ากับเรานะคะ เราจะเรียกว่ากิจกรรมขาย ขายแล้วก็จะมีแฟ้ม มีแฟ้มลูกค้าตัวนี้นะคะ แฟ้มขายสินค้า แล้วก็มีแฟ้มข้อมูลสินค้านะคะ มีสามแฟ้ม อ่า กิจกรรมซื้อ ซื้อก็คือเราจะเกี่ยวข้องกับผู้จำหน่ายนะคะ เราเป็นคนซื้อกับผู้จำหน่าย เราก็จะมีข้อมูลผู้จำหน่าย ข้อมูลสินค้า แล้วก็ข้อมูลสินค้าซึ่งเป็นแฟ้มเดียวกันกับกิจกรรมการขายนะคะอ่าถ้าดูจากตัวนี้แล้วเราจะมีแฟ้มตารางอยู่ ห้า แฟ้มตารางนะคะ นี่เป็นระบบไม่ซับซ้อนนะคะ ห้า แฟ้มตาราง ห้า แฟ้ม หรือ ห้า ตาราง อ่า โอเค ทีนี้เราก็จะมาแตกย่อยนะคะ มาแตกย่อยว่าข้อมูลแต่ละแฟ้มของเราเนี่ยมีอะไรบ้างเนาะแต่ละแฟ้มของเราก็จะมีข้อมูลสินค้า ซึ่งมีรหัสชื่อราคา นี้ก็ไปเพิ่มเอาเองตาม อ่า ตามระบบของท่านนะคะ ตามระบบที่เราจะทำนะคะ แล้วก็ อ่า ข้อมูลลูกค้านะคะ ของเราจะมีอะไรบ้าง ก็ตามความต้องการของเราเนาะ เราของเราจะมีที่ที่มาม่าแจนจะทำเนี่ย คือมาม่าแจนจะมีลูกค้า มีรหัสสมาชิกของ บี ยู จี นะคะ คำนำหน้าชื่อสกุล เลขที่บัตรประชาชนวันที่ที่อยู่ทะเบียนบ้านที่อยู่จัดส่งสินค้า อ่า ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ ขยายนิดนึง อ่า ก็มี ตัวนี้เนาะ ตัวนี้คำนำหน้า คำนำหน้านะคะ ถ้าสมมติว่าคำนำหน้าเนี่ยมันจะมีข้อมูลซ้ำๆกัน เราก็จะเขียนไว้ว่านายนางสาวอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นข้อมูลซ้ำๆกัน เพศก็เป็นข้อมูลซ้ำๆกัน ไอ้ตัวเนี้ยเราจะไปทำตารางเพิ่มนะคะ ซึ่งมันไม่ได้อยู่ในตัวดีไซน์ของเราตั้งแต่แรกเนาะ แต่เรามา กำหนดเพิ่มเติมหลังจากที่เรามาดูแล้วว่าข้อมูลของเรามีอะไรนะคะ อ่ะก็จะมีคำนำหน้ากับเพศขึ้นมาเนาะ อ่ะเสร็จแล้วไปข้อมูลขายนะคะ ข้อมูลขายก็จะมีเลขที่ขายวันที่ขายรหัสลูกค้าที่อยู่จัดส่งของลูกค้า รายละเอียดการขายนะคะ ก็จะมีเลขที่ขายรหัสสินค้าจำนวนและก็ราคาเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราให้ดูตัวนี้ก่อนนะคะ การที่เราจะออกแบบเนี่ย เราอาจจะมาดูตาม requirement ของเรา requirement ของลูกค้าอ่ะ ของเราละกันเนาะ เพราะเราเขียนใช้งานเองนะคะ เราไม่ได้รับจ้างเขียนโปรแกรมเนาะ ตัวตัวขายนะคะ ก็คือจะมีเล่มที่เลขที่ถ้าเราเป็นบิลเงินสดใช่ไหมคะ แล้วก็มีชื่อวันที่ที่อยู่เนาะ อ่าเลขบัตรประชาชนนะคะ และผู้เสียภาษีจำนวนราคาหน่วยละ แล้วก็จำนวนเงินตัวนี้นะคะ ถ้าเราเป็นบิลตัวนี้ เราก็จะมีดีไซน์ในส่วนของหัวบิลเนี่ยค่ะ ในส่วนของหัวบิลนี้ เราจะเป็นข้อมูลขาย พอมาถึงรายการขายตัวนี้นะคะ ตัวนี้ช่องนี้เราจะเก็บอยู่ในรายละเอียดของข้อมูลขายนะคะ ข้อมูลขายก็จะมีรหัสสินค้าจำนวนและราคา ซึ่งเลขที่ที่ขายเนี่ยจะเป็นตัว primary key ตัวลิงก์กันกับตัวนี้นะคะ เป็นตัวเดียวกัน เราต้องเก็บทั้งสองแฟ้มเพื่อที่เป็น primary key มาเชื่อมกันนะคะ ข้อมูลผู้จำหน่ายนะคะ จะคล้ายๆกับข้อมูลของลูกค้า เราเก็บคล้ายๆกันนะคะะก็ตามความต้องการที่เราจะเก็บเนาะ อันนี้คือแต่ละ field ละ field ของเรานะคะ อ่า ทีนี้เราจะเอาข้อมูลที่เราดีไซน์มาใส่ตารางเพื่อคิดชื่อ field ไว้ก่อนนะคะ เพราะเราจะไม่ตั้งชื่อ field เป็นภาษา อ่า เราไม่ตั้งชื่อ field เป็นภาษาไทยเนาะ เผื่อเราจะเอาไปใช้ที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไม่ต้องมาตั้งหลายๆทีนะคะ อันนี้เรายังไม่ได้ออกแบบ อ่า ส่วนของ ข้อมูลซื้อเนาะ เดี๋ยวเราก๊อปตัวนี้มา เดี๋ยวเราจะก๊อปมาคร่าวๆ ทำคร่าวๆนะคะ อ่า คัดลอกมาผู้จำหน่าย ข้อมูลซื้อ อ่า ก็จะมีเลขที่ซื้อนะคะ วันที่ซื้อ อ่ะ เหมือนกันเลย เราเปลี่ยนแค่ เราก็จะเปลี่ยนแค่ ผู้จำหน่าย กับกันนะคะ เราเป็นผู้ซื้อบ้างกับเราเป็นผู้ขายเนาะ ที่อยู่ ที่อยู่ อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้นะคะ ก็จะเป็นที่อยู่ของเขานะคะ รายละเอียดการซื้อ อ่า จำนวนราคา อันนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเราเรามาทำ อ่า ชื่อเขตข้อมูลก็คือเราไปสร้างเป็น field นะคะ ชนิดก็เราจะใช้เป็นชนิดอะไรก็จะมี text เป็นข้อความหรือเป็นตัวเลขนะคะ หรือเป็นวันที่นะ ที่เราใช้บ่อยๆนะคะ ขนาดของข้อมูลแล้วก็อธิบายแล้วก็ใส่ไปเลยนะคะ ตามที่เราดีไซน์เมื่อกี้ Product เราจะมีอยู่ Product เราจะมีอยู่ สาม ตัวนะคะ รหัสมีชื่อแล้วก็ราคาเนาะ ก็จะตั้งเป็น Product ไอ ดี Product Name แล้วก็ Price นะคะ อ่า Prefix ก็ Prefix ไอ ดี Prefix Name นะคะ ตัวนี้ข้างหลัง คำอธิบายข้างหลังเนาะ อ่า เรื่อยๆ เรื่อยๆไปนะคะ อันนี้ไม่อ่านให้ฟังเนาะ เราดีไซน์ไว้ แล้วก็ดีไซน์ใส่ตารางไว้อย่างนี้นะคะ Customer อ่า Sale ก็จะเป็นตามที่ตัวเมื่อกี้นะคะ Sale ไอ ดี Date Sale Cust ไอ ดี Address Ship เนาะ ที่ที่จะส่งนะคะ ก็ Shipping Shipping อ่า มีค่าขนส่งนะคะ อ่า ดีไซน์ตอนแรกนี่ไม่มี Shipping เนาะ เพราะยังคิดไม่ถึง พอมาทำตารางปุ๊บ อ้าว แล้วค่าขนส่งล่ะ อ่า ก็จะเติมมาเติมตรงนี้ก็ได้นะคะ ดีไซน์เบื้องต้นเนาะ เป็นการดีไซน์เบื้องต้น อ่า อ่า เขาให้เราซื้อเมาเตอร์ เมาส์นะคะ Sale Detail นะคะ ก็จะมี Sale ไอ ดี Product ไอ ดี Quantity Price แล้วก็ Amount อ่า แล้วก็ผู้จำหน่ายนะคะ ก็จะดีไซน์ เอาทุกตารางที่เราดีไซน์มาอยู่ ตัวนี้ออกแบบไว้ให้หมดก่อนนะคะ โอเค หมดละ อ่ะ เข้าหน้านะคะ เดี๋ยวเราเราจะไปสร้างตารางกันนะคะ คลิปนี้ก็สั้นๆ เท่านี้ค่ะ ก็ ก็ท่านผู้ชมท่านไหนยังไม่กดติดตามกดไลค์นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเพื่อเป็นกำลังใจกันไปค่ะ เจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ